อ่ะสวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ เอาเอาโอ้ยโอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
อยู่ เอ่อบ้านซุ้มใหญ่
บ้านซุ้มใหญ่กันโอ้โหตอนนี้เราก็เมื่อกี้มาจาก อ่าบ้านน้องดาวนะคะ พอเรามา หมูแบนอยากแวะซุ้มใหญ่ทำไมไหนถามก่อน นี่หมูแบนหมูแบนอยากแวะซุ้มใหญ่เพราะว่าอะไรนะคะ คิดถึงพี่เหนือนะคิดถึงพี่เหนือก็เลยอยากจะมาแวะถามว่า เมื่อไหร่คุณครู ครูโซ่หรือพี่สิงห์เนาะ คุณคุณเสือเออเสือจะพาพี่เหนือมาสักทีเพราะว่า คิดถึงกันมาก ไม่ได้เจอพี่เหนือนานแล้ว แล้วเผอิญว่าซุ้มใหญ่มีดนตรีอะไรไม่รู้นะคะ มีโชว์อะไรไม่รู้ โอ้โห โอ้โบบานโชว์หรือเปล่านะคะตอนนี้ อ่ะ ไปแล้วค่ะนู่น ไปหาคุณโซ่ละ โอ้ โชว์อะไรกันนะคะโชว์อะไรกัน โอ้ดนตรีมันมากนะคะดนตรีมันมาก <laughs> ดูบัวบานเต้นนะคะเรามาดูเบื้องหลังไปก่อนนะคะ อ่ะบัวบานจะโชว์อะไรนะคะ อ๋อกุโซบอกว่าโควิดพี่เหนือมาไม่ได้ โอ้
อยากให้อยู่บ้านเหรอ
พี่เหนือก็อยู่นู่นทางเมืองแกนู่น
ฮะ อะไรนะ ทางเมืองอะไรนะ
เมืองแก
เยอะ
โอ้โอ้
ไกลไหม
ไกลอ่ะเนาะ อ่าพี่เหนือก็มาไม่ได้ค่ะช่วงนี้โควิดทางนู้นอาจจะระบาดเนาะเพื่อความปลอดภัย พี่เหนือเลยไม่ได้มาใช่ไหมครับ คิดถึงมากใช่ไหม คิดถึงใคร
พี่เหนือ
โอ้แบนคิดถึงพี่เหนือโอ้ตอนนี้มาดูบัวบานดีกว่าดังนั้นดู โอ้โอ้โหโชว์โชว์ไม่ได้เห็นบัวบานโชว์แบบนี้นานแล้วเอ้านอนลงนอนลงนะดูสิทำเหมือนวาวาไหม
เพราะว่านั่งด้วย
เออนี่บัวบานก็นั่งละนั่นเออเก่งเลย หมุนได้นานด้วย
เพราะว่าหนูไม่นานอ่ะ
เออเอ้าเอ้าเอ้าตกแล้วตกแล้วตกแล้ว เออวันนี้เราให้มาชมบรรยากาศ
ไม่ใช่
อ่ะคนคนที่มันที่สุดนะคุณพ่ออ่ะแบนไปเต้นหน่อยเร็ว ไปแล้วไปแป๊บเดียวไปแสดงหน่อยแป๊บนึงแล้วทำไงครับ
ขโมยยาว
ไป เออเดี๋ยวเอามา ไปไปเต้นกับบัวบานหน่อยไป ไปโชว์สวัสดีครับดีๆข้างหน้าไปแป๊บเดียว
ยังก็
อ่าโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยอ้าวโอ้หมูแบนจะไปเต้นกับ บัวบานอ้าไปเลย
เอามาแล้วครับน้องแบม
อาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับดูเลย
อาใส่เอวเร็ว อาเต้นเลย เออเร็ว
เออดูชุดใส่เขา
อาเต้นแล้วบัวบานเต้นแล้ว เออเออ
อันนี้เต้น
โอ้โห เออแข่งกับบัวบาน
ออกกำลังกาย คุณลินคุณลิน
เออ
มาเลยลินมาแล้วลินมาแล้ว
เออเออเอาอย่าแพ้อย่าแพ้อย่ายอมแพ้บัวบาน
เต้นเต้นหน้าบัวเลย
เออเออ
เต้นเป็นท่าเดียวครับท่าหมุนหัว
เออ โอ้โหโอ้โห
เอามาแม่ แม่
ใส่เอวดีครับใส่เอวดีๆหน่อยเออ
ท่าอะไรท่าอะไรอ่ะ
เอา โอ้โหดูดูไขมันกระเพื่อมนะครับ
เอาดูมาดูมาด้วยคันนี้
เออ โอ้มันครับมันครับดนตรีมันวันนี้
หนึ่งดอกครับผม
มาบริหารร่างกายนะมาบริหารร่างกาย <laughs> เอ้า ทำไมหนีมาอย่างนั้นล่ะครับ ทำไมหนีมาแบบนั้น
ขโมยไปเส้นสองสามพัน
อืม
ซ้ายโอ้โหพูดไม่ทันแล้ว
เออ
ลงมาเต็มเลยนี่
อ๋อตอนนี้ตอนนี้สาวชื่นสาวชื่นจะมาอีกแล้วนะสาวชื่นจะมาอีกแล้ว
ไม่มีไหวอะไร
เออไว้ให้ช้างกันนะโอ้นาโนก็ซ้อมด้านหลังนะ นาโนซ้อมอยู่นาโนซ้อม ดูรอดูพี่ชื่นมาแล้วพี่ชื่นมาแล้ว
ชื่อมาแล้วชื่อมาแล้ว ชื่อมาแล้วก็ชื่อมาแล้ว
เออ
เอาเดี๋ยวโนก็มา
โอ้ เอ้ย อ่าชื่นก็โยกนะชื่นก็โยกสายหัวด้วย อ้าวสาวโนมาแล้วค่ะสาวอึงมาแล้วโอ้โหสามพี่น้องวันนี้มาโชว์
แล้วโนแล้วโอ้คิดหน่อยปรบมือต้อนรับหน่อย
เอ้ยอ้าว
โนมานอนโชว์ครับ
<laughs> โชว์ มาเต้นนะไม่มานอนลงนะ โอ้
เอาโนนอนโชว์
<laughs> เต้นเก่งมากเลย โอ้
ออกกำลังกายไปในตัวครับ
เออดูนาโนเต้นนะคะเออ อันนี้หมูแบนยอมแพ้แล้วนะหมูแบนยอมแพ้ ไม่ใช่ของโอ้ โอ้ดูท่าเต้นนาโน
ผมไลฟ์สดใน TikTok นะครับผม
โอ้
ดูท่าเต้นขนาด
ดนตรีมันนะคะแต่ว่าช้างเต้นดูครับโอ้
อ้าว
อยู่เฉยๆอย่าเตะดิน เอาเต้นเต้นตรงนี้เหรอ เอา เออ
สเต็ป
เออดูชาหมามาเต้นได้แล้วแล้วเต้นดิ เต้นนะเดี๋ยวเราพาไปดู ชายเพิ่มนะชายเพิ่ม อันนี้ก็บรรยากาศซุ้มใหญ่นะคะกิจกรรมยามเย็นนะคะของซุ้มใหญ่ เดี๋ยวจะพาไปดูชายเพิ่มนะ พี่ๆเต้นอยู่น้องทำยังไง อืมนู่น หมูมานี่โอ้โห ดูหมูแบรนด์นะ ไปเต้นอะไรอยู่กับน้องหมาทางนู้นนะคะนู่น มาแล้วครับมาแล้ว ใช้เพิ่มใช้เพิ่มไม่อยากไปเต้นกับพี่ๆแล้วเนี่ยใช้เพิ่มนี่ โอ้ โหกินหญ้าแล้วครับดู พี่ๆมันๆด้านนอกนะคะดูใช้เพิ่มอยู่ด้านในนะคะดู อ่าสนุกสนานนะคะบริหารร่างกายนะคะในซุ้ม โอ้ตอนนี้ยิงอึ่งเล่นนะดูดู โอ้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  เฮ้ยเก่งมากนะเก่งมากนะโอ้ อ่ามีความสามารถทุกเชือกนะเล่นฮูลาฮุปได้ทั้งสามเชือกนะทั้งบัวบานทั้งพี่ชื่นแล้วก็ยิงอึ่งนะคะเอ้ยเอ้ย โอ้ดูดู ฮะ ไหน แถวนี้แหละ โอ้โอ้โอ้ดู อันนี้ก็บรรยากาศยามเย็นนะคะบรรยากาศยามเย็นหลังที่ อ่าซุ้มใหญ่เนาะซุ้มเขียวเนาะไล่ผลไม้แม่ออกมานี่ลูก โน่นหนูไปเล่นกับน้องหมา
อันนั้นน้องอะไรอะแม่
ฮะ
น้องอะไรอะ
ไหนน้องอะไร นกชายเพิ่ม เอ้ยลวดน้ำลวดน้ำ อ่ามันโดนแม่นี่นะ อ่ะก็สนุกสนานนะโอ้ action โอ้โอ้ <laughs> ติดพุงติดพุงนะคะ เออ
โอ้
มาปิดช่องให้แม่ก่อน
ครับนะครับ
อ่านี่ก็เป็นกิจกรรม ยามเย็นนะคะ อ่าเล่นดูสิ
เล่นไม่เป็นอ่ะเล่นแบบไหน
เล่นไม่เป็นอ่าหมุนดูสิเอาทดสอบใส่เอว อ๋อสู้ยิงอึ่งได้หรือเปล่า ขยับไปนู่นอีกเออขยับไปนู่นอีกขยับไปนู่นอีก พอ หนึ่งสอง เออ <laughs> เอาอีกหนึ่งสอง เออ <laughs> โอ้ยหมูแบนหมุนไม่เป็นนะคะหมูแบนหมุนไม่เป็น
ลองดูช่างเลย
เออต้องใช้มือครับ อ้าวอาหารกันนี้ก็เป็นกิจกรรม <laughs> โอ้ เก็บมาเก็บมา กิจกรรมยามเย็นของซุ้มเขียวนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็อย่าลืมก็ฝากติดตามด้วยนะคะในช่องของเรานะคะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ อ่ะสวัสดีค่ะ